คนเกิดวันอังคารเนี่ย เป็นคนที่ ห้าวหาญ ถ้าเราพูดอย่างนี้เราอาจจะมองว่า คนเกิดวันอังคารนี่ต้อง เอะอะโวยวายหรือว่าต้องเป็นนักเลงอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นคนเกิดวันอังคารนะถ้านับกันตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ เป็นเด็กที่ซนที่สุดในบรรดาเจ็ดวันเนี่ยเด็กที่ ไม่อยู่นิ่งวิ่งพล่านแล้วก็มักจะไม่ค่อย ฟัง <laughs> คำสั่งหรือว่าข้อบังคับมากนะเด็กที่เกิดวันอังคารก็จะมีลักษณะอย่างนั้นแหละ นะ ค่อนข้างที่จะ ลุกลี้ลุกลนนะวิ่ง แล้วก็ พูดแบบว่า เร็วๆ อ้อข้อดีนะ ฉลาด พูดเร็วนี่คือ พูดผสมคำอ่ะได้ก่อนคนอื่นแต่แล้วทีนี้มันติดมา พอเริ่มโตมา เป็นวัยรุ่นใช่ไหม ก็จะเริ่มเป็นคนที่กล้านะที่จะลองอะไรหลายอย่าง รวมถึงความรักรวมถึงเรื่องของ จะเริ่มแบบเขาเรียกอะไรนะ หาเงินหาทอง แบบที่ทำอะไรแบบ เสี่ยงๆก็มีนะ จะว่าไปแล้วเนี่ย ในชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย คุ้นเคย รักชอบการทำอะไรแบบเสี่ยงๆ เวลาจะหาเงินหาทองเนี่ยนะ ธุรกิจอะไรที่มันสีเทาอย่างเงี้ย <laughs> หรือการหาเงินที่แบบ ต้องมี ความหวือหวาความตื่นเต้นเนี่ยคนเกิดวันอังคารนี่ ชอบนะวิ่งเข้าไปหาถูกโชคหลายๆคนบอก กลัวต้องไปทำอะไรเสี่ยงๆแต่คนเกิดวันอังคารนี่ถือเป็นความท้าทายทีนี้คุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเขาเฉลียวฉลาดแล้วก็มีวิธีการคิดหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีคนเกิดวันอังคารเป็นหนึ่งคน นะ ในวันเกิดที่เสี่ยงโชคแล้วมักจะได้ดิบได้ดี <laughs> มาทางนี้ถูกต้องหลายๆคนทำอาชีพสีเทาอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับ การพนันขันต่อก็ดีการทำอะไรแบบกลางคืนก็ดีการทำอะไรแบบความเร็วความอันตรายเนี่ยหมายถึงว่า บางอาชีพจะต้องจับเครื่องไม้เครื่องมือที่มัน ดูแล้วน่ากลัวแต่คนเกิดวันอังคารทำได้ดีทีนี้เส้นทางสู่ความร่ำรวยของเกิดวันอังคารเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยความกล้านะที่จะทำอะไรแล้วมันทำได้เหนือคนอื่นที่คนอื่นเขาไม่กล้านะเกิดวันอังคารปรากฏว่ากล้าแล้วก็ทำได้ดีกว่าเขา แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดคนเกิดวันอังคาร จะเสริมดวง ก็สำเร็จแล้วก็ร่ำรวยได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาวิธีที่คนเกิดวันอังคารเนี่ยจะเสริมดวงได้สำเร็จและร่ำรวยเนี่ย มีอยู่สองอย่างที่แนะนำในวันนี้นะอย่างแรกเลยนะ ให้เราเนี่ยบูชา เทวดาประจำวันเกิดการบูชาเทวดาประจำวันเกิดบางคนบอกไปทำบุญอุทิศให้เทวดาประจำวันเกิด อันนั้นก็พอทำได้แบบ นึกเอานะแต่ถ้าเกิดเราเอาแบบรูปธรรมเลยอาจารย์จะให้ โอกาสคนที่เกิดวันอังคารนะบูชา พระยันเทวดาประจำวันเกิดวันอังคารสีเนี้ยสีชมพูเป็นสีประจำวันเกิดตาประทับของมหามนตาเนี่ยคือตาประทับที่แสดงว่ามีการปลุกเสกจริงของอาจารย์โอมมหามนตานะ บ้านมหามนตาเปิดมาสิบกว่าปีแล้วนะดังนั้นนะคนที่ ออกนะหรือว่ามีการให้บูชาวัตถุมงคลที่คล้ายคลึงกันก็อาจจะมีแต่ว่าถ้าเป็นของมหามนตาเนี่ยจะมีตาประทับอันนี้อยู่นี่คือพยัญที่อาจารย์จะให้พวกเราบูชาวิธีบูชานะเช้าครั้งเย็นครั้งให้เอาพยัญชนะแตะหน้าผากแล้วจะมีคาถาที่ปรากฏอยู่ในพยัญชนะนี้จำนวนครั้งปรากฏอยู่ในพยัญชนะนี้เราท่องตามนี้เลยอาจารย์จะให้ไปด้วยนะแบบนี้เป็นวิธีแรกที่พยัญชนะเทวดาประจำวันเกิดของเกิดวันอังคารจะใช้ได้ส่วนใครที่บอกว่าอยากจะ เก็บเงินเก็บทองให้ให้เหมือนกับมีคลังสมบัติให้ร่ำรวยไปเลยเนี่ยให้ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์ละ แล้วอาจารย์จะเอาชื่อสกุลเนี่ยมาลงในนะยันมหาเศรษฐีแบบนี้ยันมหาเศรษฐีนี้เนี่ยเป็นยันที่มีอักขระในการเรียกทรัพย์รับโชคอยู่เต็มไปหมดแล้วเอาชื่อสกุลน่ะของเราที่เกิดน่ะเอามาลงเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเรามีทั้งยันมหาเศรษฐีซึ่งเป็นคลังสมบัติเรียกทรัพย์รับโชคจากทุกทางการเจรจาค้าขายการเสี่ยงโชคนะการทำอะไรที่ได้เงินได้ทองและผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดเอาแตะหน้าผากเช้าเย็นเก็บใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์พกติดตัวส่วนกรอบของยันมหาเศรษฐีนี้เป็นเหมือนกับดวงของเราเป็นยันของเราเอาไว้ตรงหิ้งพระเอาไว้ตรงที่เราสวดมนต์หรือที่เราเก็บเงินหัวนอนก็ได้นี่คือเคล็ดลับนะรับโชคที่ดีที่สุดของคนที่เกิดในวันอังคาร